ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นาต่อจะพาทุกท่านเดินชมขอเพียงแค่ท่านบอกผมจะพาชมที่ดินดีๆติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดีให้ท่านนี้จงไว้วางใจบรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัยหรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิตที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานีสนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม บรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัยหรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิตที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานีสนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา เดินชม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมต่อศักดิ์นะครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมต้องใช้คำว่ากลับมารีวิวกันใหม่นะครับเป็นสวนผลไม้ซึ่งผมได้เคยทำการรีวิวไปแล้วนะครับแต่ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่า ในเรื่องของแนวคันเขตยังไม่ชัดเจนนะครับแต่ซึ่งระยะผ่านไปตกสามเดือนหรือห้าเดือนนะครับจากวันนั้นถึงวันนี้ซึ่งทางเจ้าของแปลงที่ดินเนี่ยก็ได้ไปทำการรังวัดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเห็นได้ว่าที่ดินแปลงนี้มีในเรื่องของเสาหลักเนี่ยตอนนี้ครบทุกหลักเลยนะครับค่อนข้างที่จะชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทำการรังวัดได้รับโฉนดมาเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ซึ่งวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าสวนผลไม้ตรงนี้นะครับดูจากภาพมุมสูงมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าอยู่ในแหล่งชุมชนนะครับพื้นที่โซนนี้โดยส่วนใหญ่ไม่ใช่เป็นนาข้าวนะครับเป็นสวนผลไม้แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ อยู่ใกล้กับ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับแต่ผมก็สอบถามมานะครับจากทางเจ้าของเนี่ยได้ข้อมูลมาว่าตรงนี้น้ำไม่ท่วมนะครับน้ำดีดินดีนะครับซึ่งจังหวัดชัยนาทเราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับเขาก็โดดเด่นในเรื่องของสวนผลไม้สวนส้มโอนะครับซึ่งวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาดูที่ดินเนี่ยนะครับเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับเนื้อที่สามไร่ห้าตารางวานะครับทำการรังวัดออกมาแล้วเสนอขายกันในราคายกแปลงนะครับพร้อมสวนเลยนะครับที่ เก้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับที่ดินของเราเนี่ยตั้งอยู่ที่ตำบลหาดท่าเสาอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทครับ จากภาพมุมสูงที่ท่านผู้ชมเห็นมาตั้งแต่ตอนต้นก็ต้องบอกว่าที่ดินแปลงนี้อยู่ในแหล่งชุมชนนะครับน้ำประปาไฟฟ้าสายอินเทอร์เน็ตนะครับซึ่งสามารถที่จะต่อใช้ประโยชน์ได้ นะฮะในส่วนของทางนะครับ ถ้าท่านผู้ชมได้เคยดูคลิปวิดีโอของผมนะครับผมได้พูดเอาไว้อย่างชัดเจนว่า อยู่ในแผนพัฒนานะครับที่จะเป็นถนนลาดยางในในอนาคตนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นการยืนยันได้ว่าสิ่งที่ผมได้พูดไปนั้นนะครับถือว่าเป็นข้อมูลแล้วก็เกิดขึ้นจริงนะครับเป็นถนนลาดยางซึ่งตรงนี้จากที่ผมดูนะครับถือว่าเป็นถนนที่ลาดยางแล้วก็เขาเรียกอะไรนะ หนานะครับต้องใช้คำว่าหนาเลยนะครับแล้วก็เป็นถนนลาดยางที่ใช้กันในหมู่บ้านไม่ได้มีรถบรรทุกไม่ได้มีอะไรวิ่งผ่านนะครับซึ่งตรงนี้ระยะการใช้งานน่าจะคงทนเป็นอย่างมากนะครับ ทางด้านฝั่งตรงกันข้ามของแปลงที่ดินนะครับก็จะเห็นได้ว่าเป็นสวนฝรั่งนะฮะแล้วก็ มีบ้านคนอยู่อาศัยนะครับซึ่งแนวถัดไปนั้นนะฮะก็จะเป็นในส่วนของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเป็นข้อมูลบางส่วนนะครับแล้วก็คร่าวๆนะฮะเพื่อเป็นคลิปวิดีโอที่อาจจะไม่ต้องยาวอะไรกันมากนะครับซึ่งผมก็จะบรรยายไปเรื่อยๆนะฮะ จากในแปลงที่ดินนะครับที่ผมเดินเข้าไปดูเนี่ยต้องบอกว่าเป็นรอบที่สองแล้วนะครับที่ผมมาที่นี่นะฮะก็จะเห็นได้ว่ามีต้นไม้ใหญ่อยู่หลายสิบต้นนะครับแต่ก็จะในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ต้นมะพร้าวนะครับแล้วก็รวมไปถึง ต้นมะม่วงที่มีขนาดใหญ่ประมาณสองคนโอบเนี่ยมีหลากหลายต้นเลยนะฮะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของต้นมะพร้าวนะครับ แปลงที่ดินเนี่ยจะสูงจากระดับน้ำทะเลอยู่ที่ ยี่สิบ เมตรนะครับซึ่งถนนลาดยางทางด้านหน้าที่ผมให้ท่านผู้ชมดูไปนะครับก็จะหันหน้าไปทางด้านของทิศเหนือซึ่งตลอดแนวความยาวหน้าแปลงที่ดินจะอยู่ที่ สี่สิบ เมตรนะครับ และในส่วนของตรงนี้นะฮะก็จะเป็นในส่วนของต้น นะครับ เป็นส้มโอนะครับนี่ก็เป็นสวนส้มโอมีต้นส้มโออยู่ในแปลงที่ดินซึ่งต้องบอกว่าทางเจ้าของเนี่ยนะครับก็ทำมีลักษณะเป็น ผสมผสานนะครับมีทั้ง ไม้ ผลไม้นะครับที่เป็นผลไม้ที่เป็น มีทั้งพืชล้มต้นไม้ที่ผมอธิบายไงนะมีทั้งล้มลุกก็อย่างต้นกล้วยอะไรเงี้ยนะครับกล้วยเนี่ยจะเยอะถ้าท่านผู้ชมซื้อแล้วมีรายได้นะครับแค่ตัดกล้วยเนี่ยนะฮะก็ตัดได้ทุกอาทิตย์เลยนะครับแต่จะ เต็มแปลงที่ดินนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของ ต้นมะม่วงที่มีขนาดใหญ่แล้วก็รวมไปถึงต้นขนุนนะฮะ แปลงที่ดินนะครับก็จะมีในส่วนของต้นมะม่วงนะครับมีมะปรางมังคุดเออขอโทษครับละมุดนะฮะแล้วก็มีมะพร้าวส้มโอครับแล้วก็รวมไปถึงต้นมะกรูดกล้วยมะยมชิดนะฮะรวมไปถึงน้อยหน่าฝรั่งนะครับอย่างในส่วนของตรงนี้ก็ถือว่าเป็น ต้นมะม่วงที่มีขนาดใหญ่นะฮะ ชัวร์นะตรงนั้นส้มโอแน่นะ ใช่นะนะถ้ามันมีอะไรผิดมันพลาดโทษนุกูลนะครับท่านผู้ชม นะฮะ ซึ่งในตอนแรกนะครับต้องบอกว่าที่เรามารีวิวกันในครั้งนั้นเนี่ยนะครับคือว่าในส่วนของแนวคันเขตเนี่ยไม่ชัดเจนทางด้านหลังนะครับซึ่งพอทำการรังวัดมาทำให้ที่ดินแปลงนี้นะครับสามารถที่จะทำการซื้อขายกันได้อย่างสบายใจนะฮะ เนี่ยก็มีในเรื่องของเสาหลักนะครับนี่เป็นเสาปูนนะฮะเป็นหลักประคอง ส่วนทางด้านทิศตะวันออกนะครับท่านผู้ชมทางด้านนี้เนี่ยก็ดูจากตอนตอนนี้ก็เป็นสวนมะม่วงนะครับซึ่ง ในแปลงที่ดินของเราเนี่ยนะครับมันยังมีพื้นที่ที่เป็นต้นกล้วยเนี่ยเราสามารถที่จะ เคลียร์ลิงได้นะครับเปลี่ยนเป็น เป็นอะไรนะ
เป็นผลไม้อย่างอื่น
เป็นผลไม้อย่างอื่นก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็น พื้นที่ปลูกบ้านก็สามารถทำได้นะครับอย่างต้นนี้เป็นต้นอะไรครับพี่มะกุล
ละมุดครับ
เป็นต้นละมุดนะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นต้นละมุด โอ้ทำไปเล่นไปดกนะเนี่ย ถ้าสำหรับผมนะครับผมต้องบอกว่าแปลงพื้นที่เนี่ยเป็นที่ดินแปลงเล็กนะครับแล้วก็มีพื้นที่ โดยพื้นที่จากที่ผมมาเนี่ยนะฮะก็ต้องบอกว่าน่าอยู่น่าอาศัยแหละนะครับมันก็ตอบโจทย์สำหรับท่านผู้ชมหลายคนหลายท่านนะที่ อยากจะได้ที่ดินปลูกบ้านนะครับแล้วก็ไม่ไกลตัว จังหวัดชัยนาท นะฮะ จากตรงนี้นะครับก็วิ่งตรงออกไปนี่ก็จะเป็นวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับหรือว่าวัดหลวงปู่สุขนั่นเองนะครับหรือว่าถ้าท่านผู้ชมมาดูที่ดินแปลงนี้นะครับถือโอกาสมาสักการะบูชาหรือว่าไปไหว้หลวงปู่สุขก็ได้นะครับตรงนี้ถือว่าเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองนะครับของชาวจังหวัดชัยนาท นะฮะแล้วก็รวมไปถึงแปลงที่ดินนั้นนะครับจะห่างจากตัวเทศบาล หาดท่าเสานะครับรวมไปถึงอนามัยเนี่ยโดยประมาณสองกิโลเมตรเท่านั้นนะครับแล้วก็รวมไปถึงตัวเมืองจังหวัดชัยนาทนะครับซึ่งรวมไปถึงโรงพยาบาลสถานีตำรวจรวมไปถึงห้างโลตัสนะครับแล้วก็ไทยพัสดุโกลบอลเฮาส์นะครับรวมไปถึงร้านค้าขนาดใหญ่เนี่ยประมาณสิบกิโลเมตรเท่านั้นถือว่าไม่ไกลเลยนะฮะ ซึ่งตอนนี้นะผมเดินมาทางด้านท้ายนะครับมาดูในเรื่องของเสาหลัก นี่นะครับ แปลงที่ดินนะครับจะห่างจากตัวกรุงเทพนะครับเดินทางไม่ไกลนะโดยประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรนะครับแล้วก็ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้เดี๋ยวผมจะซูมให้ท่านผู้ชมได้ดู เนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับในตอนแรกเนี่ยเป็นถนนสองเลนนะสวนเลนซึ่งตอนนี้กำลังพัฒนาเป็นถนนสี่เลนนะครับที่สามารถที่จะวิ่งมาได้จาก สี่แยก ตรงนั้นนะเขาเรียกว่าสี่แยกจังหวัดชัยนาทนะครับตรงไปก็จะไปตัวเมืองนะครับเลี้ยวซ้ายเนี่ยสามารถที่จะวิ่งไปที่อำเภอวัดสิงห์นะเขาเรียกตรงนั้นเขาเรียกอะไรนะ สะพานใหม่ไหมนะตรงนั้นเขาเรียกว่าสะพานใหม่ครับท่านผู้ชมเลี้ยวมาเนี่ยไม่ไกลเลยพูดถึง นะครับเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมเข้าไปดูในนี้กันดีกว่าไปดูต้นไม้ต้นใหญ่ๆ นะฮะ สักนิดนึงนะครับ ดินเนี่ยเป็นดินร่วน นะดินเนี่ยเป็นดินร่วนอ๋อลืมบอกไปครับท่านผู้ชมว่าในแปลงที่ดินเนี่ยมีบ่อบาดาลอยู่หนึ่งบ่อนะครับแล้วก็พร้อมที่จะใช้งานได้ ลมลื่นครับท่าน เนี่ยนะฮะ ตรงนี้เนี่ยท่านผู้ชมที่เห็นอยู่เนี่ยคืออยู่ในบริเวณของแปลงที่ดินของเราทั้งหมดนะครับเพราะว่า ทางด้านของทิศตะวันออกนะครับนู่นแหละเราก็ไปชนหญ้าเหลืองๆด้วยนะพูดถึงนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องเป็นกังวลนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้เพราะว่าทำการรังวัดไปแล้ว ร่มรื่นครับยิ่งบริเวณตรงนี้นี่ผูกเปนอนเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับเป็น ที่ดินผืนเล็กนะครับเอาไว้มาพักผ่อน นะหรือว่าอยากจะเข้าไปตัวเมืองก็เข้าไปที่จังหวัดชัยนาท นะครับนี่ก็เป็นต้นมะพร้าวที่อยู่ทางด้านของ ทิศตะวันออกนะครับประมาณ สี่ถึงห้า ต้นแล้วก็รวมไปถึง ต้นมะม่วงที่มีขนาดใหญ่ นู่นครับตากล้องครับเดี๋ยวขออนุญาตครับเนี่ยเราเราหมุนกล้องเป็นงี้นู่นนะฮะ เดี๋ยวใช้ลูกศรปักได้นะครับว่าแนวทางด้านท้ายเนี่ยเราไปติดกับแนวคันนาเขาตรงนู้น ไปครับเดี๋ยวเราเดินไปดูในในในทางด้านนี้กันต่อ อีกนิดนึงครับท่านผู้ชม สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ซื้อที่ดินกับพวกเราไปนะครับแล้วต้องการในเรื่องของ บริการหลังการขายนะครับไม่ว่าจะเป็นไถปรับหรือว่าจะถมดินนะครับซึ่งตอนนี้ พวกเรานะครับก็ถือว่าทำกันแบบเต็มระบบนะครับมีบริการหลังการขายนะฮะถมดินไถดินนะครับแมคโครรถไถสิบล้อนะครับมีบริการนะครับรวมไปถึงทำโคกหนองนา มีผู้เชี่ยวชาญเลยต้องใช้คำว่าเรามีประสบการณ์ในการทำงานผ่านมาหลากหลายงานนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรการันตีได้พาไปดูหน้างานก่อนได้นะครับ อ่า เพราะว่าท่านบางคนหลายคนหลายท่านนะซื้อแล้วอาจจะเป็นกังวลนะครับว่าซื้อกับเราแล้วอาจจะต้องไปหาในส่วนของแมคโครนะไปหาส่วนรถไถอะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้เรามีบริการนะครับท่านผู้ชม อ่าเนี่ยตอนนี้เราก็เดินเข้ามาค่อนข้างที่จะร่มรื่นนะฮะ ในส่วนของป่าไผ่ตรงนี้ ก็อยู่ใน แปลงที่ดินนะครับ อ๋อนี่ครับท่านผู้ชมมุม ทางด้านนี้นะฮะ ก็ตัดไปทางด้านนี้นะครับตัดไปทางด้านนี้ ก็ยาวตรงเข้าไปนะครับดูในนี้มันอาจจะงงท่านผู้ชมดูภาพมุมสูงอย่างเดียวนะครับเนี่ยเท่าที่ผมให้ท่านผู้ชมดูเนี่ยที่ดินนี้มีลักษณะเป็นไปตามภาพมุมสูงนะครับยิ่งภาพเก้าสิบองศาเนี่ยจะทำให้ท่านผู้ชมได้เห็นที่ดินได้อย่างชัดเจน อันนี้ก็เป็นต้นมะนาว นะฮะ เอาเป็นว่าถ้าใครที่มีงบประมาณนะครับแบบว่าอยากจะได้ที่ดินแปลงเล็กๆนะครับก็แนะนำที่ดินแปลงนี้ซื้อบ้านน็อกดาวน์มาตั้งนะครับแล้วก็ปลูกในส่วนของพืชผักสวนครัวเนี่ยแล้วก็มาใช้ชีวิตอยู่อาศัยได้เลยนะครับในวันในวันหยุดนะฮะไม่ว่าจะเป็นวันศุกร์วันเสาร์นะครับท่านผู้ชมสามารถที่จะ เดินทางมาที่ดินแปลงนี้ได้โดยง่ายเลยนะครับยิ่งออกมาจากทาง บางบัวทองสุพรรณบุรีชัยนาทนะฮะก็ถึงแปลงที่ดินเลย เอาละครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับก็ติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างนะครับหรือว่าต้องการในส่วนของ ภาพมุมสูงแนวขอบเขตนะครับก็แอดไลน์กันเข้ามาสอบถามได้ในส่วนของวันนี้ผมต่อศักดิ์คงต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ